คนสวย วันนี้ไม่ไกลเหรอจ๊ะ วันนี้ไม่ไกลจ้า แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดมาส่งลูก
แม่ก็ ป่าจ้ะ
มาอะไร
มาขอพรพระจ๋าจ้ะ
มาขอพรพ่อจ๋า ขอให้ ร้องเพลงเสียงดีๆ ขอให้มีไหวพริบ ขอให้พูดเพราะๆขอให้คนฟังถูกใจ ขอให้มีผู้สนับสนุนเยอะๆ ขอให้หนูสดใสบนเวที จะเลื่อนจะเลื่อนนะลูกนี่มาขอพรผู้ใดบอก ผู้ใดบอกมาขอพรพ่อ
มาเองจ้ะ
มาเองโอ้ยเก่งมากเลย หนูต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ครับมากับพ่อทุกวันไหม มากับพ่อสู้มือป่ะเนี่ย
นาซีทุ่ง
นางสีสู้มือโอ้ลูกสาว ปีนี้ลูกดก ปิดรับสมัครลูกแล้วเด้อพี่น้องปิดรับสมัครลูกแล้วพ่อแล้วเอาแค่นี้สกอนปีนี้นะครับ น้องอะไรนะครับ
เทวาจ้า
น้องแพรวะจ้าคือมือขึ้นกันนะลูกแพรวะจ้านั่นแหม
เทวาจ้า
บอกของสิเด้ออยู่ทั้งเวทีเด้ออีหลาอายุจักปี
11 ปีจ้า
เอ อวันนี้ร้องเพลงเดิมเนาะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ซ้อมเดี๋ยววันหลังเราซ้อมเพลงใหม่นะครับ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเมื่อคืน เป็นยังไงเนี่ย ตื่นเต้น แต่อีหลาเบิ้งคือบ่ตื่นเต้นเลยได้ลูก หน้าตาสดใสมากเลย แต่ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่าสะเฝ้า อย่าสะเฝ้าไปน้ำคำหย่องของคนเด้อเขาต้องรู้ตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด แต่ละวันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เมื่อวานร้องเพลง ไม่มั่นใจใช่ไหมจังหวะแรก แต่จริงๆร้องถูกแล้ว แต่ตื่นเต้นใช่ไหมลูก เออแต่วันนี้เราเมื่อวานเราพลาดใช่ไหมวันนี้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิม สิ่งที่มันพลาดไปแล้ว เราไม่ต้องไปเสียใจ เพราะมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ว่า มันพลาดตรงไหน วันต่อไปเราก็ทำให้มันดีขึ้นแค่นี้พอ ครับให้อีหลามีความสุขกับการร้องการล่ำการแสดงเด้อลูกเด้อ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมากก็ต้อง อย่าเปลี่ยนใจเด้บ่แม่นใหญ่เป็นสาวอยากอายคนบ่อยากเป็นหมอลำบ่ได้เด้ลูก คิดว่าสิล่ำไปตลอดบ่นี่
จ้า
ไปตลอด <laughs> ครับฝากทิศลูกสาวในเด้อครับ เด้อน้องแพรว่าครับน้องแพรว่ามาขอพรไปไปลูกเตรียมตัวขึ้นเวทีจ้า
วอร์มเสียงยังคะ